สวัสดีค่ะ ราศีตุลหรือลัคนาตุล คลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีตุลค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นใจดีรักเด็กรักครอบครัวค่ะ ช่วงนี้อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาอาจจะนึกถึงเรื่องราวในอดีตได้ด้วยค่ะ หรือบางท่านนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะต้องทำใจอะค่ะ รู้สึกเหนื่อยจังเลยนะคะ ความรักที่มีอุปสรรคอะค่ะ ผู้ใหญ่อาจจะเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะคะ การที่ต้องอยู่กับความจริงแล้วก็ แม่หมอมองว่าตอนนี้อะค่ะ คุณอยากจะ move on จากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ยังรักยังผูกพันแหละ แล้วก็ยังอยากรอ แต่รอแล้วก็ต้องมีความหมายและประสบความสำเร็จ มาวันนี้คุณมองว่าสิ่งที่รอมันไม่มีความคืบหน้า ไม่พัฒนา แล้วก็อาจจะ เป็นจริงไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเลือกที่จะ เป็นอิสระ นี่น่าจะเป็นคำตอบของตัวเองค่ะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เจ้าชะตาค่ะ กลับไปบ้านไปพักผ่อนไปดูแลหัวใจได้ด้วยนะคะ และแน่นอนล่ะ คนรักคงจะไม่ยอมปล่อยมือจากคุณไปแน่ๆค่ะ บางท่านนะคะ นอกจากห่างกันสักพักไม่พูดคุยกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีตุลมีต่อราศีตุลบ้างค่ะ คนรักนะคะ เป็นคนที่เหมือนนักลงทุนนะคะ ที่เวลาเขาจะลงทุนทำสิ่งใดก็ตาม เขาจะต้องคิด ทบทวนให้ดี เป็นคนที่สุขุมรอบคอบอะค่ะ แล้วก็จริงๆเรารักใครรักจริงด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตอนนี้เขาอาจจะหยุดเพื่อรอดูสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆอะค่ะ แต่เขาก็ยังรักคุณมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ ความรักครั้งนี้ค่ะ มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด ความอึดอัดน่าจะไม่แพ้กันเลยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ปลื้มในความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเองเครียดนะคะ ภายนอกอาจจะรู้สึกเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้มแข็งสตรองทำงานของเขาไป แต่ในใจของเขาอะไม่ได้มีความสุขเลย มันเป็นทุกข์นะคะ และเขารู้ค่ะว่าคุณจะไม่ยอมเขาอีกแล้ว มันมีเรื่องราวของการที่บอกว่าเหมือนหมดรักแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยไม่อยากไปต่อสิ่งที่เขาทำได้ณเวลานี้อะก็คือหนึ่งทำใจ หรือไม่สองเขาก็ต้องแบบพยายามที่จะคืนดีกับคุณให้ได้อะค่ะ สองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกที่ต้องเลือกและตัดสินใจ ทุกอย่างมันมีเหตุผลและก็กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง โชคชะตาของความสัมพันธ์นี้ค่ะ เรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานเขารออย่างใจเย็น และเขาก็รู้เป้าหมายของตัวเอง แต่ในด้านของความสัมพันธ์เขาไม่รู้เลยค่ะว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ช่วงนี้เขาอาจจะเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ เหนื่อยทั้งหน้าที่การงานด้วยนะคะ มาดูในเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของราศีตุลกับคนรักจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในปักนี้นะคะจะมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของหัวใจนะคะ คนรักจะกลับเข้ามาเพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาจะกลับมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ กลับมา ด้วยของขวัญกล่องใหญ่เลยก็ได้ เขากลัวจะเสียคุณไปค่ะ ถ้าใครที่ยังคงต้องพึ่งพาคนรักอยู่แม่หมอมองว่าคนรักน่าจะเป็นห่วงคุณอย่างเงี้ยนะคะ ในปักนี้คนรักจะ พยายามทุกวิถีทางเลยค่ะ เพื่อจะง้อขอคืนดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่ทุกอย่างอะค่ะ น่าจะไม่ง่าย ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเอง ความสัมพันธ์เริ่มเริ่มไม่เหมือนเดิมนะคะ เริ่มไม่รู้ใจของตัวเองอะค่ะ เริ่มโลเลว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์ ยังอยากไปต่อและอีกครึ่งหนึ่งก็อยากจะตัดใจด้วย ในปักนี้นะคะ คุณจะได้รับบทบาทที่รู้สึกเหมือน หนักมากๆนะคะ ในเรื่องของการที่จะต้องแบบเข้มแข็งและตัดสินใจค่ะ ขอข้อความจากคนรักของราศีตุลด้วยนะคะ เขารักคุณค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองอาจจะเคลียร์หลายๆอย่างได้ไม่ชัดเจน แต่เขาอยากให้คุณรอค่ะ เขาอาจจะไม่มีคำตอบให้ณเวลานี้ แต่เขารักคุณ คุณคือทุกอย่าง คุณคือคนพิเศษสำหรับเขา และเขาไม่ต้องการสิ่งใดอีกแล้วค่ะ เขากลัวมากเลย กลัวจะเสียคุณไป กลัวคุณจะมีใครคนอื่น กลัวคุณจะบล็อกเขา คิดเยอะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีตุลด้วยนะคะ บางครั้งการแบกรับภาระบางอย่างที่ ที่มันเป็นภาระไว้บนบ่าของตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ปล่อยวางมันลงบ้างก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภาระความรับผิดชอบที่มันหนักอึ้งอะค่ะ ลองถามความช่วยเหลือจากคนรอบข้างดูบ้างก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา แต่มองหาทางออกด้วยเหตุผล จุดประสงค์ เป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ มองหาความสัมพันธ์ในระยะยาวค่ะ ด้วยความอดทน ไพ่บอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ ใช้เวลากับชีวิต กับครอบครัว กับเพื่อนๆนะคะ กับเด็กๆ ผู้คนที่คุณสามารถไว้ใจได้ค่ะ ปล่อยวางบางอย่างนะคะ กลับมารักตัวเองค่ะ รักคนที่เขารักคุณ แล้วก็ plan step ต่อไป การวางแผนระยะยาวในด้านของความสัมพันธ์ ตอนนี้คุณยังไม่จำเป็นที่จะต้องมองหาตัวช่วยอะไรเลยนะคะ แต่ว่าคุณนั่นแหละค่ะ ที่จะเป็นคนเลือกและตัดสินใจ อนาคตจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกแล้วก็ตัดสินใจด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์นะคะข้อความของคุณ เมสเสจ ของคุณค่ะ สวรรค์นะคะ จักรวาลได้รับข้อความเหล่านั้นแล้ว แล้วคุณนะคะ กำลังได้รับพรในสิ่งที่คุณร้องขอทั้งหมดเลยจุดประกายตัวเองค่ะ ทั้งเรื่องของงาน ลูกนะคะ เพื่อนเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณจะพบกับทางออกที่ดีต่อตัวคุณเอง แล้วก็ต่อความสัมพันธ์ ต่ออนาคตข้างหน้าค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดราศีตุลมาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ ข่าวดีมาแล้วนะคะ ความโชคดีค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ อะไรก็ตามที่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางต่อแล้วค่ะ ความโชคดีนะคะ การเดินทางได้ด้วยค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แล้วก็ การได้รถคันใหม่ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวใจค่ะ คุณกำลังจะมีข่าวดีเจอคนที่ใช่ ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงคนที่ มีดวงเจอคู่ที่ มีดวงอุปถัมภ์อย่างเงี้ยค่ะ ความโชคดีลัคกี้จังเลยที่เจอเขาคนนี้อะไรประมาณนี้ มีโอกาสเจอคนที่ใช่แต่ว่าต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้กันนะคะ คนโสดที่ผ่านมาน่าจะแบบ พักกายพักใจมากๆเลยในเรื่องของความรัก แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน เหมือนคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เหมือน เขาเรียกว่าวาง ความรู้สึกเหล่านั้นไว้แค่เหมือนรักแรกอะไรอย่างนี้เลยค่ะ ให้มันตายไปจากตรงนั้นไปเลยอะไรเงี้ย เป็นสุสานของความรักไปเลย ไม่ได้มองหาสิ่งใหม่ๆค่ะ มาวันนี้แม่หมอมองว่าตัวคุณน่าจะเริ่มอยู่กับความจริงมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะมีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาด้วยนะคะ มีข่าวดีในด้านของงานนะ การเดินทางอะค่ะ การได้สิ่งใหม่ๆ มาพร้อมกับเรื่องของคนรักใหม่ด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งการ เริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆนะคะ จะมีข่าวดีค่ะ ความโชคดีมาเยือนคุณแล้วนะคะ บางท่านมีโอกาสทั้งเก่าและใหม่ได้ด้วย ใครที่อกหักรักคุดแล้วก็บูชาความรักให้มันตายไปเลย เหมือนกับไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ มาในปักนี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าหัวใจของคุณเริ่มเริ่มมีความหวังขึ้นมาครั้งใหม่ จากที่เคย บอกว่าจะไม่คาดหวังใดๆ ตอนนี้ค่ะ กลายเป็นว่าลองดูอีกสักครั้งก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย การให้โอกาสตัวเองนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมค่ะ คนโสดจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมนะคะ เข้ามาแล้วจะเป็นยังไงบ้างค่ะ อาจจะเป็นคนที่เขาอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นคนที่แบบสุดโต่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ พยายามเข้าหาอยากเอาชนะคุณ ทำให้คุณรู้สึก โลเลสับสนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็บางท่านนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยได้ด้วยนะคะ ใน ในปักนี้ หรือไม่คนที่พยายามเข้ามาอาจจะเป็นพ่อแม่แม่ไม้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็เป็นคนที่เหมือนสุดโต่งไปเลย ถึงไหนถึงกันถึงเนื้อถึงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่าไงดีอะ อยากจะเอาชนะอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ใช่ก็ไม่รัก คนที่รักก็ไม่ใช่นะคะ แม่หมอรู้สึกว่า คุณน่าจะกังวลใจอะ มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ จะมีคนเข้ามาให้เลือกอะค่ะ อาจจะเป็นคนเก่า ที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วย และเป็นคนใหม่อะค่ะ ที่ เข้ามาแล้วคุณยังรู้สึกเหมือนยังไม่พร้อมเปิดใจอะค่ะ แต่เขาคนนี้ อยากช่วยเหลือคุณนะคะ มีโอกาสเป็น ถ้าอายุน้อยกว่าก็น้อยกว่ามากๆ ถ้าอายุมากกว่าก็มากกว่ามากๆ หรือว่า อ่า อาจจะ เป็นในเรื่องของตำแหน่งได้ด้วยนะคะ ที่อาจจะน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าคุณอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเป็นต่างชาติค่ะ เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ เป็นรักทางไกลได้ด้วย ในปากนี้แม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์ยังไม่ต้องรีบนะคะ แต่ในเรื่องของงานนะคะ จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ เรื่องของงาน เรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง อันนี้ต้องรีบอะค่ะ ถ้าเรื่องของหัวใจอะค่ะ คิดเยอะไปก็เท่านั้นนะคะ รอค่ะ แล้ว มันจะคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ มีโอกาสเป็นธาตุลมค่ะ กุมเมถุนตุลเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ มังกรพฤษภกันค่ะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ คนที่ใช่อาจจะไม่รัก คนที่รักอาจจะไม่ใช่ก็ได้ด้วย แต่ว่าคนที่ไม่ได้สนใจหรืออยู่นอกสายตาเนี่ย อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างอาจจะเห็นด้วย แล้วก็ทำให้คุณกังวลสับสน จะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่าง ความรักความผูกพันกับคนที่เขาดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มั่นคงอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่บอกว่าเริ่มต้นใหม่นะ ลองศึกษาเปิดใจแล้วก็เรียนรู้คนนี้ดูค่ะ คนที่จะเข้ามานะคะ อย่าหลอกตัวเองนะ เดวิลอะค่ะ หรือไม่ความรักที่คุณพบเจอ คุณอาจจะรู้สึกกล้าๆกลัวๆไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะว่ามีความแตกต่างกันมากจนเกินไปอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ใช้เวลาของคุณอย่างช้าๆค่ะ แล้วคุณจะพบกับคำตอบและทางออกที่ดี จะเจอกับคน หน้าตาดีนะคะ มีความมั่นคง แล้วก็รวยด้วยค่ะ อีกคนนึงอาจจะมีทรัพย์เป็นเสน่ห์ มีเสน่ห์เป็นทรัพย์ แต่อีกคนนึงมีทรัพย์เป็นเสน่ห์อย่างเงี้ยค่ะ เป็นสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกให้ดีค่ะ มองหาความชัดเจน แล้วก็มั่นคงในระยะยาวนะคะ แต่ถ้าเจอกับความรักที่มีความแตกต่าง มีอุปสรรคก็อย่าคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ลองไม่รู้อะค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ของ Wheel of Fortune หมายถึงการเริ่มต้นศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั่นเองอะค่ะ ไปแบบช้าๆ แต่ว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอย่างแน่นอนค่ะ เรื่องอื่นดีหมดเลยนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ ไพ่บอกว่าคุณกำลังจะมี partner ที่ดีค่ะ คนที่สามารถ เอ่อ เป็นที่ปรึกษาได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่น มีเหตุผลค่ะ กล้าแสดงออกในสิ่งที่คุณรู้ว่ามันถูกค่ะ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ค่ะ การเรียนรู้ค่ะ เอ่อ เลือกบริษัทที่ดี เลือก อ่า คนผู้ร่วมงานที่ดีนะคะ หรือว่าเลือกคนรักที่ดี กระบวนการที่ดี กระบวนการเดียวกันจึงจะเกิดขึ้นนะคะ หาข้อมูลนะคะ ที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พูดความจริงด้วยความใจดีนะคะ ตอนนี้ค่ะ ทางเรื่องของหัวใจก็เข้ามาให้คุณได้ศึกษาเรียนรู้ แล้วก็แพลนอนาคตนะคะ และเรื่องของอนาคตที่มั่นคงก็เข้ามาด้วยค่ะ คุณจะมีที่ปรึกษาที่ดีนะคะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ตอนนี้ค่ะ คนโสดราศีตุลคุณไม่ได้เติบโต และก็เรียนรู้จากอดีตจากประสบการณ์ ไม่ได้โตแค่ตัวนะคะ ตอนนี้คุณโตทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของคุณด้วยค่ะ ความสำเร็จที่มหัศจรรย์ที่สร้างสรรค์ทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะ นอกจาก อายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ตำแหน่งก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ ประสบการณ์ด้วยนะคะ ความคิดริเริ่มค่ะ จุดประกายตัวเองนะคะ หมดไฟก็ต้องเติมไฟกับตัวเองด้วยค่ะ ก้าวต่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ และก็จงมั่นใจเป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีตุลคนโสดด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ